สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับนะฮะยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะไม่รู้ทุกคนเล่นน้ำกันสะใจจุใจกันแล้วหรือยังนะครับนะฮะอ่ะถ้ายังไม่สะใจก็เชิญไปเล่นให้สาแก่ใจเลยนะครับเป็นเทศกาลที่คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยชอบอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็ชอบมากนะครับขอให้ได้เล่นน้ำเถอะนะครับแต่ว่าปีนี้แก่แล้ว <laughs> ปีนี้ไม่ได้เล่นน้ำที่ไหนเลยนะครับก็ใครที่เล่นก็ขอให้มีความสุขกันแล้วกันนะครับกับช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของฟุตบอลนะครับให้เป็นหน้าที่ผมเองนะครับผมตามติดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับกลางสัปดาห์นี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์เลกที่สองครับอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนซานติอาโกเบอร์นาบิวครับพบกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะความพร้อมจะเป็นอย่างไรนะครับนัดแรกกระทุ้งไป สามศูนย์ นัดที่สองเนี่ยนะครับอันเชลติเขาบอกว่าเฮ้ย เรามันทีมจอม comeback นะครับเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาให้ได้ในเกมนัดที่สองมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรรวบรวมความพร้อมต่างๆนานาสถิติที่น่าสนใจไว้ในคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากเป็นเซียนก่อนเกมเหมือนกันนะฝากคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ลองฟันธงลงสกอร์กันหน่อยนะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเอ้ยสกอร์จะเป็นเท่าไหร่อย่างไรดีนะครับผมมีข้อมูลมาฝากกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปคุยกันก่อนเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลครับจะบุกไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองนะครับในรอบน็อกเอาท์นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญแหละครับถ้าจะผ่านมาดริดไปได้เนี่ยโอ้โหทีมถัดไปใครก็ได้แล้วผมบอกเลยนะครับแต่ผ่านมาดริดเนี่ยไม่ง่ายครับเพราะว่าเขาเป็นจอม comeback จริงๆนะครับยิ่งกลับมาเล่นที่ ซานติอาโกเบอร์นาบิวแล้วเนี่ยมันไม่เคยเป็นงานง่ายของทีมเยือนครับแล้วอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่เคยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับดีที่สุดคือเข้าชิงกับบาร์เซโลนานะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับในนัดชิงนะหลังจากนั้นมาเนี่ยไม่มีเข้าชิงไม่มีใกล้เคียงเลยนะครับก็ถือว่าปีนี้มาดีนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะอ่ะมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดูความพร้อมขออภัยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเซียนก่อนเกมนะเม้นเลยนะครับคุณคิดว่าสกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่นะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันเน่เน่ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้ช่วงวันหยุดไม่มีน้องๆตัดต่อให้ทำเอง <laughs> มันจะเนียนบ้างไม่เนียนบ้างเดี๋ยวรู้กันอ่ะมาดูความพร้อมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ครับทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับจะไม่มีคามาวิงก้าแน่นอนนะครับเพราะว่าติดโทษแบนนะครับโดนไล่ออกในเกมนัดที่เจอกับอาร์เซนอลนี่แหละนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับทำให้ไม่ได้ลงนะส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บอื่นๆก็พวกคาบาคาวมิลินเตาอะไรพวกนี้ก็จะยังไม่พร้อมนะครับรวมไปถึงรูนินด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลืออื่นเนี่ยเมนดี้คนหนึ่งที่จะไม่พร้อมด้วยนะครับที่เหลือก็พร้อมหมดนะประธานเป้จูดเบอร์ลิงแฮมโรดริโกอะไรพวกนี้พร้อมสำหรับเกมนี้หมดนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยนะทีมเยือนเนี่ยโอ้โหตัวผู้เล่นไม่พร้อมเพียบเลยนะครับล่าสุดจอร์จินโญ่บาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีข่าวว่าโทมัสปาเต้เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ก็ไม่รู้ว่า คือถ้า ห้าสิบ ห้าสิบนะผมเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าไม่กล้าเลือกให้ให้เล่นในเกมใหญ่ๆแบบนี้นะครับอาจจะต้องใช้คนอื่นแทนนะครับแต่ว่าคนอื่นๆก็ไม่พร้อมก็ยังมีพวก โทมิยาสึไคฮาแว็กซ์นะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสอะไรพวกนี้ก็จะไม่พร้อมในเกมนี้นะครับทำให้หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ผมเริ่มต้นที่เรอัลมาดริดก่อนแล้วกันนะครับก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะแต่ว่าในแผนบางทีมเนี่ยเขาให้เป็น สี่ สี่ สอง นะอ่ะแต่ว่ายึดตามนี้ก่อนผมคิดว่าผู้เล่น line up จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดิโบกูตัวนะครับกองหลังสี่คนเนี่ยจะเอาทางด้านของวาลเบเด้มาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็ทางด้านของอาราบ้าเนี่ยจะเป็นแบ็คซ้ายคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นราอูอาเซนซิโอจับคู่กับรูดิเกอร์นะครับส่วนกองกลางเนี่ยจะนำทัพมาโดยชัวเมนี่นะครับวันนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงแล้วนะครับจะจับคู่กับมามิดฟิลด์มากประสบการณ์อย่างลูก้าโมดริชนะครับแล้วก็ริมเส้นเนี่ยทางขวาเนี่ยจะเป็นโรดิโก้นะผมมองว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยจะเล่นเป็น playmaker ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาเวนิซิอุสจูเนียร์ไปเล่นเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ประธานเป้เนี่ยจะเป็นกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะแต่ว่าใดๆก็ตามนะครับปรับเป็นเล่น สี่ สี่ สอง แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมถือว่าเป็น line up ที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดในมุมมองของผมนะครับ มาดูฝั่งอาร์เซนอลกันต่อบ้างนะครับก็น่าจะมาในระบบนี้แหละครับ สี่ สาม สาม ระบบเก่งของเรานะครับอันนี้เนี่ยมองภายใต้ว่าไม่มีโทมัสปาเต้นะหน้าตาจะประมาณนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายานะครับกองหลังสี่คนครับจะใช้จูเลียนทิมเบอร์ยืนขวานะครับซ้ายจะเป็นไมลูอิสเคลลี่นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับวันนี้ครับถ้าเกิดเขาไม่เหวอผมจะเปลี่ยนฉายาให้เขาใหม่ครับเดอะเหวอยังจับคู่กับโลสลอยอย่างวิลเลียมซาลิบาครับวันนี้บอกก่อนเลยนะถ้ายาคุบคิวิออไม่เหวอครับเราจะตั้งฉายาใหม่ให้เขากันนะครับอ่าเดี๋ยวฉายาจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับส่วนแดนกลางครับถ้าไม่มีโทมัสปาเต้เนี่ยจะต้องถอยมิเกลเมริโนมาเล่นนะครับแล้วก็มีเดคเคนไรส์เนี่ยเป็น box to box แล้วก็มาตินโอเดกาเป็น playmaker นะจริงๆ เดคเคนไรส์เนี่ยสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้เลยนะแล้วก็เอามิเกลเมริโนเป็น box to box ได้นะครับแต่ว่า option นี้เนี่ย ผมยังเชื่อว่าโทมัสปาเต้อาจจะพร้อมนะอันนี้เดี๋ยวว่ากันก็แล้วกันนะครับส่วนถ้าไม่พร้อมจะหน้าตาแบบนี้เลยขวาแนวรุกจะเป็นบุกโยซาก้าซ้ายจะเป็นมาร์ตี้นะครับแล้วก็ false nine จะเป็นเลอันโดทอสซานั่นเองนะครับความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้นะครับรวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจนะครับบอกแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับพบกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเล่นมาเนี่ยอาร์เซนอลไม่เคยแพ้เลยนะครับโดยที่เป็นฝ่ายชนะด้วยนะครับแล้วก็ซานติอาโกเบอร์นาบิวครั้งสุดท้ายที่อาร์เซนอลมาเยือนเนี่ยอาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับเทลลี่องลีเป็นคนเป็นคนทำประตูได้ในเกมวันนั้นนะครับแล้วก็สถิติส่วนตัวของทั้งคู่นะครับ เริ่มต้นที่มาดริดก่อนแล้วกันเรอัลมาดริดครับห้าเกมหลังสุดพวกเขา ชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับขณะที่อาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ สาม เสมอ สอง นั่นเองนะครับถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่โอเคเลยนะครับถึงแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอ่อเรียกว่าหนักทางเสมอนะครับแต่ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยอาร์เซนอลมีสกอร์ตุนก่อน สาม ลูกเนี่ยนะครับทำให้วิธีการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยง่ายกว่ามาดริดครับมาดริดเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียครับต้องดาหน้าแลกเข้าใส่อาร์เซนอลนะครับมีเท่าไหร่ใส่อาร์เซนอลหมดแน่นอนนะครับมีกระสุนเท่าไหร่มาดริดฮาร่ามาดริดใส่แน่ๆนะครับแต่อาร์เซนอลครับจะสามารถต้านทานอยู่หรือเปล่าอันนี้แหละน่าสนใจนะครับคือถ้าเกิดมีโทมัสปาเต้เนี่ยผมเชื่อว่าเกมรับเนี่ยพอจะฝากผีฝากไข้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะแต่ถ้าไม่มีเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าปาดเหงื่อต้องไปลุ้นกับเกมรุกว่าจะสามารถยิงได้หรือเปล่านะครับหน้าตาโฉมเกมเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นมาดริดครับที่ครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลจะเน้นตั้งรับนะครับแล้วก็รอสวนกลับนะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยมีผู้เล่นสวนกลับดีๆหลายต่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบูกโยซาก้านะครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับแล้วก็รวมถึงตัวสอดแทรกอย่างพวกเลียนโดทอสซานะครับหรือจริงๆถ้ามิเกลเมริโนเล่นเป็นศูนย์หน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่พักบอลได้ดีเลยนะครับสามารถที่จะช่วยทีมในเรื่องของการเล่นลูกสวนกลับได้ดีนะครับแล้วก็จริงๆพวกตัว ที่กระฉับกระเฉงอย่างมาร์ตินโอเดกาเนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องของการเล่นเกมโต้กลับได้เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้ผมบอกเลยครับว่าออกได้ทั้งสามหน้าเลยนะครับหน้าที่มาดริดเนี่ยจะเปิดบ้านชนะเราแบบแบบถล่มขาดลอยก็มีนะครับถล่มขาดลอยแบบไหนแบบ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แบบนี้มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับประมาทไม่ได้นะครับส่วนหน้าเสมอเนี่ยก็เป็นหน้าที่น่าสนใจนะครับว่าอ่าเล่นกันสุดท้ายติดชึ่งกันไปติดชึ่งกันมานะครับเสมอกันไปนะครับแล้วอาร์เซนอลก็เข้ารอบแบบนั้นนะครับหรืออาร์เซนอลจะเพลี่ยงพล้ำก็เป็นไปได้ด้วยส่วนหน้าเพลี่ยงพล้ำเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้มากที่สุดในมุมมองผมนะผมมองว่ามาดริดเนี่ยน่าที่จะมีโอกาสที่จะชนะอาร์เซนอลสูงมากนะครับแต่ว่าจะชนะพ้นสกอร์สามลูกไหมเนี่ยอันเนี้ย เดาใจยากจริงถ้าถามผมเนี่ย อาร์เซนอลทั้งใจครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆมีดีถึงขั้นชนะมาดริดที่บ้านด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะเล่นไม่ต้องกดดันเหมือนมาดริดนะบุกมาบุกมาอาร์เซนอลสวนโป้งทีเดียวเนี่ยเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยคุณภาพนักเตะต่างๆนานาเนี่ยผมเชื่อว่ามาดริดเนี่ยน่าจะเน้นเกมนี้มากๆครับแล้วก็น่าจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปนะครับแต่ว่าสกอร์มันจะไม่พ้นนะสินะฮะ <laughs> นะผมเชื่อว่ามาดริดเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับอาร์เซนอลน่าจะพอทำประตูได้บ้างนะครับแต่ว่าไอ้ลูกตั้งเตะแบบมหัศจรรย์แบบเดคแคนไรซ์ในนัดแรกเนี่ยผมผมเชื่อว่าติโบกูตัวน่าจะระมัดระวังเป็นอย่างดีละนะครับแล้วมาดริดเองเนี่ยก็น่าจะไม่กล้าที่จะทำฟาวล์ตรงบริเวณระยะทำการของเดคแคนไรซ์แล้วนั่นเองนะแต่ว่าก็อยากเห็นละนะครับตั้งแหมยิงทั้งไปทั้งกลับเลยเนี่ยมันคงมหัศจรรย์น่าดูนะครับอ่ะทุกคนละครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถบุกไปตบมาดริดคาถิ่นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะวัดวากันไปหรือจะเป็นฝั่งมาดริดที่สามารถชนะอาร์เซนอลได้นะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยกันแล้วกันนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกัน ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าไอ้ที่เราลองทายๆกันเนี่ยมันจะได้แบบนั้นหรือเปล่าอ่ะผมคิดว่า สองหนึ่ง อาร์เซนอลเข้ารอบนะอ่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับ